สวัสดีครับ วันนี้มาพบผม Pit review Toy นะครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันครบรอบ เก้า ปี Pit review Toy แล้วนั่นเอง เย้ ก็ผ่านมา เก้า ปีแล้วนะครับ นับตั้งแต่วันแรกที่ผมเริ่มลงคลิปนะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่คอยติดตามคอยเป็นกำลังใจคอยสนับสนุนผมเรื่อยมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ คอยแวะเวียนเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม ยังไงก็ขอฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยผมก็ลงคลิปไปมากถึง เจ็ดสิบห้า คลิปเลยนะครับผม อันนี้ไม่รวมคลิปครบรอบนะ ถึงแม้จะไม่เยอะเท่าปีก่อน แต่ผมก็ลงคลิปได้ทุกอาทิตย์นะครับ ลงแบบไม่มีขาดเลยนะ แถมบางอาทิตย์เนี่ยก็ลง สองสาม คลิปเลยนะครับ
Wow.
แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ผมลงคลิป Facebook Reel แล้วก็ YouTube Short นะ ซึ่งก็ได้เสียงตอบรับค่อนข้างดีอยู่นะครับ ยังไงปีนี้ผมก็จะลงคอนเทนต์คลิปสั้นๆให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะ แล้วก็เผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ นอกจากคลิปสั้นที่ผมลงใน Facebook Reel กับ YouTube Short เนี่ย ผมก็ลงใน TikTok ด้วยนะครับ แต่ใน TikTok เนี่ยจะพิเศษหน่อยตรงที่มีคลิปที่ผมไม่ได้ลงใน Facebook Reel กับ YouTube Short อยู่ด้วยนะ อย่างเช่นคลิปเต้น คอนเทนต์ฮาๆหรือคลิปไร้สาระเนี่ย ก็ขอฝาก TikTok ของผมไว้ด้วยนะครับ ในส่วนคอนเทนต์ของเพจ Facebook เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะ เป็นการลงภาพบรรยากาศงานต่างๆนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยก็มีลงอยู่นะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ที่เยอะๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของรีวิวหนังนะ เพราะว่าผมชอบดูหนังนะครับ และสำหรับของที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็คือของที่ผมเนี่ยจะนำมาแจกเนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ เก้า ปี Pit review Toy นะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่คอยสนับสนุนผมเรื่อยมานะ แจกแบบจุกๆเลยนะครับ เก้า ปี เก้า รางวัลไปเลย เราจะได้ก้าวไกลก้าวหน้าไปด้วยกันนะครับ นั้นเดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดของรางวัลแต่ละชิ้นสักหน่อยดีกว่า มาดูกันที่ชิ้นแรกนะครับ สำหรับชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นโมเดล UltramanGeed ขนาด สี่ นิ้ว หรือก็คือ mini soft นั่นเองนะครับ นี่เกิดจากอุลตร้าแมนก็แจกอุลตร้าแมนเลยนะครับผม นี่เป็น soft สี่ นิ้วนะ ผมว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ นี่เลย นี่ใครอยู่ด้อมอุลตร้าแมนชอบกันแน่นอน สภาพสวยๆเลยนะครับ นี่ให้ดูใต้เท้าเลยสวยมากนะ อาจจะมีเลอะมีถลอกนิดนึงนะครับ แต่ไม่เยอะครับ โดยรวมคือสวย ชิ้นที่สองนะครับก็จะเป็นโซฟี่คริสตัลนะครับ อันนี้เป็นคริสตัลจากซีรีส์อุลตร้าแมนรูปนะครับ ซึ่งเจ้าตัวคริสตัลอันนี้เป็นแบบพิเศษที่แถมกับนิตยสารของทางญี่ปุ่นนะครับผม นี่สามารถเอาไปเล่นกับตัว ดี เอ็กซ์ จากซีรีส์อุลตร้าแมนรูปได้นะครับ นี่เลยสภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับผม น ด้านหลังนะครับ คือเขาเนี่ยกางได้ปกตินะครับผมทั้งสามเขาเลยนะครับ นี่ กางออกมาได้สามเขา สวยๆเลยนะครับ อันนี้มากันที่ชิ้นที่สามนะครับสำหรับชิ้นที่สามเนี่ยจะเป็นโปสการ์ดจากอนิเมะเรื่อง SSSSGridman นะครับผม นี่เลยมากันแบบครบทีมนะครับ อันนี้ได้จากการไปดู Gridman ฉบับภาพยนตร์นะครับผม อันนี้แลกมาเองกับมือเลยนะ นี่ใครที่พลาดไม่ได้ไปดูก็ผมนำมาแจกให้แล้วนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ผมเคยแจกไปแล้วรอบหนึ่งด้วยนะครับ มากันที่ชิ้นที่สี่นะครับสำหรับชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นโมเดล MaskedRiderGeats นะครับผม นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อันนี้คือของผมเองนะ นี่เลย เป็นตัวแบบนี้แหละที่ผมจะแจกนะครับ นี่แต่ไม่ได้แจกตัวนี้นะ ตัวนี้ผมเล่นไปเยอะละ <laughs> มันจะเป็นแบบล้อถอยหลังแล้วมันจะพุ่งไปข้างหน้านะครับ ปิ้วอย่างเงี้ย นี่แหกโค้งไปแล้ว อันนี้คือของที่แจกนะครับ คนละชิ้นกับของผมนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันซองขาดไปแล้วนะครับ แต่ว่ารับรองได้ว่าผมยังไม่ได้เอามาเล่นนะครับ อยู่ในซองนะครับผม ชิ้นที่ห้า อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่จะเป็น MaskedRiderRevice นะครับผม นี่ อันนี้ซองนี้ยังไม่ขาดด้วยนะครับ มือหนึ่งงามๆเลยนะครับผม นี่เดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างของผมเหมือนกัน นี่ อันนี้ดูจากคำๆแล้วน่าจะใช่นะครับ Revice นะ นี่เลย รายละเอียด detail ก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งสองตัวผมเคยมีรีวิวแบบละเอียดไปแล้วนะ ทั้ง Geed แล้วก็ Revice เลยนะครับ นี่ก็น่ารักดีนะตัวนี้ มาดูชิ้นที่หกกันนะครับสำหรับชิ้นที่หกเนี่ยก็จะเป็น Standee Acrylic Mask Rider Zero One นะครับผม อันนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้โดย Dex เลยนะครับ มีโลโก้ Rider Run อยู่ด้วยนะ ตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยนะครับ อันนี้มือหนึ่งเลยนะครับผม เผื่อใครนึกไม่ออกนะว่าตั้งมาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวผมให้ดูของผมเป็นตัวอย่างนะครับ นี่อันนี้เป็นของผมเองนะ แกะตั้งแล้วเรียบร้อยก็จะได้แบบนี้นะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ ชิ้นนี้ มาดูชิ้นที่เจ็ดกันนะครับสำหรับชิ้นที่เจ็ดอันนี้จะใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าเป็นกระเป๋าเลยนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าแบบหูรูดนะครับผม Spider-Man Across the SpiderVerse นะครับ อันนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้โดย Sony Pictures เลยนะครับผม นี่สวยงามมากๆ เดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้ดูนะครับ คือผมมีสำหรับแจกอยู่นะครับ ชิ้นที่ผมจะแจกเนี่ยคือมือหนึ่งไม่แกะนะ อันนี้ผมแกะให้ดูเป็นตัวอย่างนี่คือของผมเองนะครับ นี่ เดี๋ยวแกะให้ดู เป็นกระเป๋าแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราจะปิดเนี่ย เราสามารถดึงเชือกสีดำทั้งสองข้างเพื่อปิดได้ ชึบ นี่เลย ก็จะได้เป็นกระเป๋าในลักษณะนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ ลายสวยมากๆเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูลายชัดๆ นี่เลยเนี่ยมีครบสามตัวละครหลักเลยนะครับ มีทั้งมิเกล ไมล์ มอราเลส แล้วก็เกวนสเตซี่นะครับผม นี่สวยงามมาก มาถึงชิ้นที่แปดกันนะครับ สำหรับชิ้นที่แปดเนี่ย อันนี้ก็เป็นกระเป๋าหน้าอิตาโดริ ยูจินะครับผม ตัวนี้เพิ่งรีวิวไปไม่นานนะครับ เรียกได้ว่าซื้อมาเพื่อแจกเลยนะครับ ชิ้นนี้ไม่มีซ้ำนะ ดูไปดูมาก็อยากได้เองเหมือนกันนะเนี่ย ก็เป็นแบบกระเป๋าเก็บเงินเก็บเหรียญนะครับ นี่มีซองกันชื้นด้านใน บอกเลยว่าสภาพสวยงามมาก มีป้ายห้อยครบนะครับ น่ารักเลยนะครับอันนี้ มาถึงชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นที่เก้า อันนี้ก็จะเป็นเข็มกลัดรุย ข้างแรมลำดับที่ห้าจากอนิเมะเรื่อง kimetsunoyaiba หรือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะครับ นี่อันนี้เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับผม สวยงามมากๆ เป็นลายเส้นแบบมังงะนะครับ นี่ด้านหลังนะเข็มกลัด สภาพสวยงามนะครับผม บอกเลยว่าของที่ผมแจกแต่ละชิ้นเนี่ยมาจากด้อมที่ผมเก็บเองทั้งนั้นนะครับ การที่ทุกคนแวะเข้ามาดูคลิปรีวิวในช่องของผมเนี่ย แปลว่าทุกคนอาจจะสนใจหรือแบบอาจจะชอบด้อมของที่ผมรีวิวนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อยากจะแจกของที่ทุกคนชอบเนี่ยให้กับทุกๆคนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับของรางวัลสำหรับใครที่อยากได้เนี่ยก็สามารถตามไปร่วมลุ้นร่วมสนุกได้ที่เพจ Pit review Toy ทาง Facebook ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์กติกาการร่วมสนุกไว้ใต้คลิปอีกทีนะ โอเคครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากช่อง Pit review Toy ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย